60 กว่าชีวิตแล้ว แล้วถ้าเราดูอัตราเฉลี่ย วันละ10 ชีวิตเนี่ย น่าตกใจฮะน่ากังวล คือเราก็ไม่ได้บอกว่าจะยึดพื้นที่ไว้ยาวนานตลอดกาล แล้วรัฐบาลก็สั่งขยายเวลาเปิดเทอมไปแล้ว รัฐบาลจะมาอ้างว่า ต้องการใช้พื้นที่ให้โรงเรียนเปิดเทอม แลกกับศพประชาชนจำนวนมากเนี่ยมันฟังไม่ได้ มันจะฟังได้ก็คือหยุดยิงหยุดความรุนแรงแล้วเจรจากันว่าจะหาข้อยุติในความขัดแย้งนี้อย่างไร ก็ในเมื่อคนทั้งสังคมไทยรับรู้และยอมรับว่าความขัดแย้งนี้มีอยู่จริง ความยุติธรรมที่เป็นสองมาตรฐานความแตกต่างระหว่างชนชั้นมีอยู่จริง เราต้องแก้ที่ประเด็นปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหาความยุติธรรมไม่แก้ปัญหาความแตกต่างระหว่างชนชั้นไม่แก้ แต่จะแก้ปัญหาโรงเรียนเปิดเทอมโดยการมาสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมคือฆ่าประชาชน มันฟังไม่ได้ ก็ต้องมาว่ากันครับภายใต้สถานการณ์นี้ คือการเจรจาใหม่ก็คือต้องพูดคุยกันใหม่ แต่ภายใต้สถานการณ์นี้ผมว่าการพูดคุยเนี่ย มันเป็นทางที่ดีที่สุด คือมันไม่ยากครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อน รัฐบาลบอกมาคิดยังไง พวกผมบอกไปคิดยังไงแล้วก็คุยกัน มันดีกว่าจะฆ่ากันรายวันแบบนี้ เราเรียกร้อง UN นะ แต่ว่าถ้าหาก UN แสดงท่าทีอย่างไร หรือรัฐบาลบอกว่าเอาละ ไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่ UN จะเข้ามา แทรกแซงการเมืองหรือสถานการณ์ในประเทศไทย ก็ว่ามาสิครับ ว่าแนวคิดของรัฐบาลเป็นยังไงคือมันไม่ใช่ปฏิเสธทุกอย่างแล้วยิงต่อไปเนี่ยมันไม่ได้ครับ
ผมเพิ่มเติมนิดกรณีโรงเรียนเนี่ย เดิมบริเวณโรงเรียนเนี่ยนะครับบริเวณนี้เนี่ย หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ประกาศเปิดเทอมในวันที่1 มิถุนายน ต่อมาเมื่อรัฐบาลได้เริ่มเข่นฆ่าประชาชน ได้ขยับวันเปิดเทอมจากวันที่1 มิถุนายนมาเป็นวันที่24 พฤษภาคมเพื่อจะเปลี่ยนเหตุผล ว่าเพราะโรงเรียนเปิดเทอมซึ่งความจริงแล้วผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเลื่อนก่อนหน้านี้นานไปแล้ว
เรื่อง UN นะครับ UN เนี่ย มีสถานภาพเป็นองค์การของประชาคมโลก ตัว UN ไม่มีสถานะเป็นประเทศนะครับ ดังนั้นการที่ ปณิธานวัฒนายากร พูดโดยจงใจทำให้คนเข้าใจผิด ว่าจะมีการละเมิดอธิปไตยของไทยเนี่ย เท็จโดยสิ้นเชิง เพราะตัว UN ไม่มีสถานภาพเป็นประเทศนะ เป็นองค์การระหว่างประเทศซึ่ง รักษาเจตจำนงของประชาคมโลกในการรักษาสันติภาพของโลก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนี่เท่ากับเป็นการทำลาย สันติภาพของโลกโดยตรงเพราะรัฐบาลฆ่าประชาชนอย่างสนุกมือ ที่สำคัญกว่านี้ก็คือรัฐบาลประชาธิปัตย์นั่นเองต่างหากที่ทำลายอธิปไตยของประเทศโดยการยอมรับ นะครับ IMF ในสมัยนู้น IMF เนี่ยเป็นองค์กรซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกา ดังนั้น การที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของ IMF เท่ากับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยอมรับการทำลายอธิปไตยทางเศรษฐกิจของประเทศโดยสหรัฐอเมริกาในสมัยนู้นนะฮะนั้นอย่าบิดเบือนนะครับ UN ไม่ใช่ประเทศครับ เป็นองค์การของประชาคมโลกนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองนี่ต้องกราบอย่างนี้นะครับว่า เราขอแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของเสแดงนะครับ พวกเราคารวะนะครับ แล้วเราก็อะไรต่อการสูญเสียเสแดงไป เราคารวะในความกล้าหาญ ในผลงานหลายอย่างที่เสแดงทำไว้นะครับ ถึงแม้ว่าความคิดเห็นทางการเมือง แนวทางทางการเมืองบางอย่างอาจจะไม่ตรงกัน นั่นก็ไม่มีปัญหา เราได้แสดงเรื่องนี้ไปชัดเจนแล้วก็คงไม่ต้องการที่จะ มาพูดซ้ำ แต่ประเด็นสำคัญก็คือในวันนี้เนี่ย มันชัดเจนนะครับจากหลักฐานของกระสุนที่ฝังอยู่ในกะโหลกของเสแดง แล้วก็อยู่ในเสื้อเกราะ กันกระสุนของเสแดงนะครับว่าถูกยิงโดย sniper จากตึกสูงแถวๆนั้น ซึ่งคนที่จะปฏิบัติการเช่นนี้ได้มีแต่รัฐบาล ดังนั้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อการตายของเสแดงนะครับ ผมกล่าวหารัฐบาลเลยครับว่ารัฐบาลชุดนี้ เป็นรัฐบาลที่ลอบสังหารเสแดงด้วยวิธีการที่ขี้ขลาดตาขาวที่สุดก็คือสังหารเสแดงเนี่ยจากตึกสูงโดยใช้ sniper นะฮะลาปัว.308รัฐบาลต้องรับผิดชอบนะครับแล้วเราก็ขออนุญาตขอแสดงความเสียใจ ไปยังครอบครัวญาติมิตรและคนที่รู้จักเสแดงทุกคนครับ
ก็ภายใต้สถานการณ์นี้เราต้องมาพูดคุยกันครับ คือผมไม่อยากจะไปเสนอเงื่อนไขใดๆ ในการเจรจา ก่อนที่จะมีการหยุดยิงคือวันนี้เนี่ย เรื่องด่วนที่สุดของประเทศไทยเนี่ย มันต้องมีการหยุดยิงก่อนนะ ต้องถอนทหารออกแล้วผมก็เอาพี่น้องผมเข้ามานี่ ให้สงบนิ่งเสียก่อน แล้วค่อยว่าเรื่องการเจรจา ทีนี้ ถ้าหากเวลานี้จะให้ผมมาอธิบายว่านปช.มีข้อเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่มันมาก่อนเวลา เวลานี้ต้องคุยกันเรื่องหยุดยิงเนี่ยหยุดเสียงปืนให้ได้ก่อน ไอ้เรื่องการเจรจาเนี่ยมันมาทีหลังได้ แต่ถ้าหากว่าเราเสนอประเด็นเงื่อนไขแล้วก็สังคมก็ไปถามกันว่าเงื่อนไขใครเป็นยังไงผมว่าไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาครับเวลานี้ครับ ก็มาคุยกัน คิดเห็นยังไงคิดอ่านยังไง ดีกว่าเป็นประโยชน์กว่าอยู่แล้ว มันไม่ได้ปรับนะครับ เพียงแต่ว่าเราเห็นว่าประเด็นหลักใหญ่ใจความเนี่ย ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยเราแถลงรับหมดแล้ว เรื่องวันยุบสภาเรื่องวันเลือกตั้ง นะครับเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆหรือว่าแนวทางการปรองดองเนี่ยเรารับหมดแล้ว เหลือนิดเดียวว่าให้คุณสุเทพ เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะผู้ต้องหา แต่คุณสุเทพเลือกที่จะแสดงละครที่ DSI มันก็เลยกลายเป็นปัญหาใหม่ แล้วยังไงล่ะครับ เมื่อวานนี้คุณอภิสิทธิ์ก็ออกโทรทัศน์บอกว่าพร้อมที่จะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่พร้อมอ่ะ คนตาย30ชีวิตถึงค่อยพูดว่าพร้อม ทำไมก่อนหน้านี้ไม่บอกให้สุเทพมอบตัวในฐานะผู้ต้องหาล่ะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่ว่าการเพิ่มเงื่อนไขใหม่หรืออะไรแต่ภายใต้สถานการณ์นี้เนี่ยอย่าให้ผมต้องพูดผ่านสื่อเวลานี้เลยครับ ว่าเรามีข้อเจรจาอย่างไร มันไม่ใช่เวลา เวลานี้เนี่ยเราต้องคุยกันก่อนว่าเราจะสร้างสันติภาพ ในประเทศไทยอย่างไรก่อน แล้วการเจรจาจึงเป็นขั้นตอนต่อไปซึ่งก็ไม่ต้องเว้นระยะเวลานานแต่มันมีลำดับของมันอยู่ ก็รัฐบาลคิดเห็นยังไงว่ามาสิครับจะมีกรรมการ ที่จะมาเป็นตัวกลางในการเจรจาไหม นะครับคือมันเรื่องอย่างเงี้ยมันต้องพูดคุยกันนะครับ ใช่ไหมฮะจะมีกรรมการกลางเป็นบุคคลที่ประกอบด้วย คนที่ทุกฝ่ายให้การยอมรับให้การเชื่อถือก็อาจจะเป็นไปได้ หรือถ้าหากว่า UN ให้การตอบรับมาก็เป็นไปได้อีก ถูกไหมครับซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ต้องคุยกันนาน รัฐบาลแสดงท่าทีตอบรับก็เริ่มต้นหารือกันได้ทันที